สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้จักผลไม้ชนิดนี้ไหมคะ ช่วงเดือนพฤษภาตอนนี้ทางสเปนจะมีให้เห็นมากมายเลยค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Loquat หรือภาษาไทยของเราเรียกว่าลูกปี่แป่ค่ะ ทำให้กุ้งนึกถึงตอนเด็กๆที่ได้ยินโฆษณาชวนป่วยปี่แป่กอนี่เอง กุ้งไปศึกษาเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ต เห็นเขาบอกว่าสรรพคุณมันมีมากมายเลยค่ะ อีกทั้งยังมาทำเป็นยาแก้ไอได้ด้วย ต้นไม้ชนิดนี้คนที่นี่ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลค่ะ คนสเปนส่วนใหญ่จะนิยมปลูกไว้ที่บ้านประดับบ้านกัน เห็นไหมคะ
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะแกะให้ดูข้างในนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ว้ายแล้วเราก็ทานเนื้อข้างใน อืม อืม อร่อย รสชาติ อมเปรี้ยวอมหวาน อุ๊ย ต้นนี้อร่อย มัน มันไม่ทุกต้นนะคะ บางต้นมันก็อร่อย บางต้นมันก็ไม่อร่อยค่ะ
อร่อยมากๆ เดี๋ยวกุ้งไปขอเพื่อน ขอถุงเก็บกลับบ้านดีกว่า
Más.
Con su color.
¿Tú has visto cómo está el níspero?
Sí, bien cargadito que está, ¿eh?
Entonces coge.
¿Y hay diferencia o no? Ellos?
Escúchame, los más amarillitos que están blanditos, este está muy dulce. Estos no. Coge los que están más al sol, ¿ves?
Sí,
Así, por ejemplo.
estos más grandes.
Eso es lo que sí. Estos así no.
Ok.
Lo que está más grande es más blandito. Este está
เพื่อนคนสเปนกุ้งสอนให้เราเก็บเอาเลือกลูกที่สุกๆอะค่ะ ที่มันเป็นออกสีส้มๆมันจะหวานอร่อย คือมันมีเยอะจนทานไม่ทันนะคะ บางทีก็สุกร่วงคาต้นเสียดายเนาะกุ้งอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ มีผลไม้ตามฤดูกาลให้ทานแบบฟรีๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ไม่มันไม่กัด
แล้ววันนี้พอดีกุ้งกับเพื่อนเพิ่งไปขี่ม้ากลับมานะคะ แล้วเพื่อนชวนมาเก็บลูกปี่แป่มากินกัน สาเหตุที่ถอดรองเท้าก็เพราะว่ากุ้งใส่รองเท้าบูทขี่ม้าค่ะ ก็เลยต้องถอดรองเท้าเปล่าให้ขึ้น
โอเค
นี่นะคะ
แล้วไงต่อ แล้วกูจะเก็บตรงไหนวะเนี่ย
นั่นเก็บตรงนี้ ใช่มันต้องมาตรงนี้ เห็นแวบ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 
ถุงอะ
เห็นไหม
เห็นแต่ขึ้นไปอีก
เดี๋ยวน้องหามุมให้
ว้าว
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของกุ้งที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ค่ะ กุ้งจะใช้เวลากับเพื่อนคนไทยที่นี่กับเพื่อนสเปนแล้วก็สามี
ข้างบน สบายดีค่ะ อุ้ยข้างบนนี่มด
เวลาส่วนใหญ่กุ้งก็จะหมดไปกับกิจกรรมแต่ละอย่างแต่ละวัน เวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะ
ต้องมาเหยียบฝั่งนี้ นี่ฝั่งข้างหลังพี่เนี่ยมันมีไอ้นี่อยู่กี่กิ่ง เนี่ยเนี่ย
จะหมดกำลังแขนละ
เนี่ยพี่กุ้ง มอง เนี่ยพี่เหยียบตรงนั้นใช่ไหมเหยียบตอนนั้นแล้วพี่เนี่ยพี่เหยียบตอนนี้นี่
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง มันเจ็บตีนมากเลยตรงนี้ ต้องเอาแตะมาลองอ่ะ
ดูนะคะกว่าจะลงได้คือขึ้นง่ายลงยากนะคะ
ไม่ไม่เมื่อกี้มันยังมีกำลังไอ้นี่แขนอยู่ไง
ปกติถ้าเป็นต้นไม้ปกติ
ฝน
มันจะขึ้นยากลงง่าย
พี่ว่าเอารองเท้าแตะมาให้พี่หน่อยเถอะ ไม่ลื่น ไม่คือจะเอามันลองตีนไง มันเจ็บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพวกเกรนก็รักกันมากคืออยากรอช็อตเด็ดกันเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดเพื่อนๆที่ฝากคอมเมนต์ไว้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อย่าตีนไปวางตรงนั้นแล้วโดดนะเดี๋ยวมันหัก อันนี้